ไปเลยไหลปืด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 หมุนไปเรื่อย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 
เชือก
ให้มัดแน่นสนิทเลย ชอบใจจังเลยจะปีศาจปล่อยอาจารย์เข้ามาแน่ ปล่อยมา
สือหงอคงเจ้าดีใจเร็วเกินไปแล้ว
ทำไมเหรอ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เอา ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยตายแล้วไปกันดีกว่า
สือหงอคงเอาไปกินซะ
ไม่เอา เฮ้ยโอ้โห เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จับได้แล้ว
ไปไม่รอด
ชัยโยจับได้
โดนจับแล้ว
โดนมัด
ข้าจะแก้แค้นให้แม่ข้า
ฮะ
สับให้เละเลย
สับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บไม่เจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บไม่เจ็บเจ้าปีศาจออกแรงอีกหน่อยสิมันจะไม่ฆ่าจักกะจีเท่านั้นเองอะ <laughs> ว้ายว้ายว้าย
หัวแข็ง ข้าไปฟันเจ้าก็ได้ เอาของวิเศษของข้าคืนมา
เฮ้ย เฮ้ย ข้าวของอะไรไปอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่ยอมรับ
อะไรทำอะไรโอ้จักรจีจักรจีให้จักรจีอย่ามาจี้บ้าจี้อยู่ในจักรจีจักรจีโอ้
ได้แล้ว
อะไร อะไรอ่ะเฮ้ยไม่มีหรอกไม่มีเอามีเหรอ
ได้แล้ว
อ้าวเฮ้ย
มาแล้ว
เอาเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ย
พกได้ยังไงเนี่ยเยอะแยะ
เฮ้ยเจ้าปีศาจทำไมเชือกทองเนี่ยมัดจะไม่ได้แต่กลับมัดข้าได้อ่ะ
ถือให้
ถือว่า
แล้ว
ก็ข้ามีคาถารัดเชือก
คาถา
คลายเชือกอยู่สิ
โอ้โห
ถ้ามัดถูกตัวเอง ก็ท่องคาถาคลาย แต่ถ้ามัดคนอื่น ก็ท่องคาถารัดเข้าใจหรือยังโง่
โอ้ยแหม เจ้าเชือกบ้าเอ้ยแต่เรื่องมากสักหน่อยมีคาถาด้วย
บ่นอะไร
ช่างมันเถอะให้มันบ่นไป
พี่เล็งตอนนี้เป็นยังไง อดกินหูข้าแล้วเถอะช้าเปล่าล่ะ
ไอ้เจ้าสุกรอูดอูดเอ้ย ถูกมัดสบายได้ยังไงพูดมา
สบายเหรอสบายกับเพเนี่ย
แม่น้องชายไม่ต้องห่วงนะ ร้อยข้าไปก่อนแล้วข้าจะกลับมาช่วยเจ้านะรอไปก่อน แล้วแกมาหิว
พี่เล็ง
ฮะ
ช่วยข้าเหรอ ลำพังตัวเจ้าก็ตัวไม่รอดแล้วเจ้าอะไรมาช่วยเรา
มัน
โถน่าสมเพช
ดื่มดื่มดื่มอีกจอกดื่มอีกจอก
ก็ดี เราศิษย์อาจารย์สี่คนมาตายที่เดียวกันไปถึงโยมบนโลกแล้วจะได้มีเพื่อนไง
แหม
โอ้ยกาย
พูดเยอะจริงๆเลย นี่เจ้าอ้วน เลิกพร่ำได้ยัง เจ้าคอยดูกันแล้วกันนะ
ได้
ดูให้ดีดูให้ดี
ดูสิไปได้ไงฮะ
ดูมันโอ้โหมันเชื่อมันเลย
หงอคง ถ้าเจ้าออกไปได้ ช่วยหงอเจ๋งปล่อยไก่ก่อนนะ ถ้าพวกเจ้าอยู่พวกปีศาจไม่กล้ากินเนื้ออาจารย์หรอก
อาจารย์ ใครก่อนใครหลังก็เหมือนกันนั่นแหละ ยังไงก็ต้องออกไปกันหมดนะอาจารย์ ไปได้แล้วว้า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 ว
ฮะชะ จะแน่แค่ไหนกันเชียวอ่ะ
อ้าว ดูถูกตลอดเลยเจ้าอ้วนเนี่ยว้าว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 
โอ้โหยอดไปเลย
ดีไหมดีไหม
มาดื่มดื่มดื่มอีกดื่มอีกดื่ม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 ผู้ใหญ่
ได้
เชิญเชิญเทมาเทมา เทมา ดื่ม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 
ได้หยองได้หยอง
เขาทานดีฮะที่ถูกมัดอยู่เนี่ยนี่ตัวปลอมที่เดินไปนั่นกลายเป็นตัวจริงกันนะ
เงียบเถอะนะ
เหรอ
อะไรนะเมื่อกี้มันพูดอะไร
เฮ้ย อะไรได้ยินอะไรได้ยินอะไร
จะว่ากายจะว่าอะไรนะ
คือข้า
ได้หรอแล้วไม่ไก่ไอ้หงอคงไปกลางไปสู้หงอคงไม่ยอมไปจะถูกไปไก่ก็เลยวายขึ้นมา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 
ไหนบอกว่าหรือว่าไก่มันซื่อ ที่แท้ก็ไม่ซื่อเลย มันจะโดนตบสัก20 ที
มาคือว่าเขาน่ะเป็นคนซื่อมากกันซื่อจริงๆอ่ะเขาไม่โวยแล้ว
ไม่โวยวาย
นะ
โดนตบ
วาย
ตบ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 
ว่าพวกท่านกลับไปเดี๋ยวก็จัดการไอ้เจ้านี่เอง
ตบให้หนักๆเลย
ได้ครับเดี๋ยวจัดหนักให้จัดหนักให้จัดหนักให้ตีตายไปเลย
เจ้าจะทำอะไรอ่ะจะฟังนะถ้าจะตีต้องตีเบาๆด้วยถ้าเจ้าตีแรงเขาจะโวยวายเองนะอย่าโอ้ย
สิพี่รองอดทนหน่อยไม่เป็นเหรอ
ตลกอะไรเจ้าไม่โดนเนี่ยถ้าเจ้าโดนจะทนได้หรอ
เฮ้ยที่ข้าแปลงร่างเพื่อพวกเจ้านะแต่เจ้ากลับมาเปิดโปงปีศาจทั้งถ้ำยังแยกไม่ออกเจ้ารู้ได้ยังไงเนี่ย
โถ่ เป็นเลง จะมาถามกันได้ยังไงกันก็เจ้าอ่ะถึงหน้าตาจะเปลี่ยนไปแต่ประตูเจ้าไม่เคยเปลี่ยนอ่ะ
โอ้โห
แดงจะขนาดนั้นขนมแวบเดียวข้าก็รู้แล้ว
จำได้ตรงก้นข้าเลยนะข้าจะทำไปตีเจ้าสองทีเจ้าก็ร้องดังๆนะดังสุดฤทธิ์เลยนะ
หลอกๆเลย
นี่หลอกๆไม่เจ็บหรอกเจ็บไหม
เจ็บจังเลย โอ้ยเจ็บชะมันเลย จะตายอยู่แล้วอ๋อ ดี
ดีดีดี
เจ็บจะตายอยู่แล้วเจ็บจะตายเลยจะตายอยู่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วย